ผมจะพาไปรีวิวที่ดินของพี่ที่ผมนับถือ นะครับ เป็นที่อาคารพาณิชย์ติดถนน ใกล้สำนักงานที่ดินจังหวัดเชียงใหม่สาขาสันกำแพงนะครับ ลองไปติดตามชมเลยนะครับ ครับ วันนี้ผมจะพาคุณผู้ชมไปดู ตึกติดถนนสามชั้นนะครับ ผมจะมารีวิวคร่าวๆนะครับ สำหรับตึกสามชั้นเนี่ยครับ ซึ่งตึกสามชั้นเนี่ยนะครับ ใกล้สำนักงานที่ดินจังหวัดเชียงใหม่สาขาสันทรายนะครับ เราจะเริ่มเดินทางจากสำนักงานที่ดินจังหวัดเชียงใหม่สาขาสันทรายไปเลยนะครับ ซึ่ง นับตั้งแต่สำนักงานที่ดินตรงไปประมาณสามร้อยกว่าเมตร ก็จะถึง ตึกสามชั้นนะครับ ซึ่งอยู่ติดถนนแล้วครับ อยู่ตรงข้าม โชว์รูม Honda นะครับ ครับ เราจะมาเริ่มเดินทางเลยนะครับ เมื่อเราเดินทางไประหว่างทางเราก็จะเจอปั๊มน้ำมันปตทนะครับ จากนั้น เราก็จะเดินทาง ไปพบเจอ โชว์รูมโตโยต้า และโชว์รูมโตโยต้าชัวร์โชว์รูมรถมือสองของโตโยต้านะครับ ผ่านมาอีกนิดนึง ก็จะเจอสถานที่ ที่จะมารีวิวกันวันนี้นะครับถ้านับจากซ้ายไปขวา ก็จะเป็นอาคารพาณิชย์ หลังที่สามนะครับ ซึ่งอยู่ก่อนถึงไฟแดงนะครับ ย้ำอีกครั้งนะครับอยู่กับ อยู่ตรงกันข้ามกับ โชว์รูม Honda นะครับ สันทราย เมื่อเข้ามาบริเวณด้านหน้าก็จะมีป้ายติดสาม สามป้ายนะครับชั้นหนึ่งชั้นสองชั้นสามนะครับ ตึกสามชั้นนะครับเป็นอาคารพาณิชย์นะครับ ตั้งอยู่ตำบลหนองจ๊อมอำเภอสันทรายจังหวัดเชียงใหม่เนื้อที่ยี่สิบสองตารางวาพื้นที่ใช้สอยประมาณสามร้อยตารางเมตรนะครับ เราขายในราคา สี่จุดสองห้า ล้านบาทนะครับแต่ธนาคารประเมินราคาสามารถกู้ได้ถึงเจ็ดล้านบาทเลยนะครับ ตัวตึกแข็งแรง โครงสร้างคงทน ทำโดยช่างผู้มีฝีมือความสามารถสูงนะครับ และ บริเวณอาคารพาณิชย์ ใกล้เคียงกันก็มีการซื้อขายกันและมีผู้อยู่อาศัยและประกอบธุรกิจ เกือบเต็มทุกยูนิตนะครับ ดังนั้น อาคารพาณิชย์ ที่ผมรีวิวอยู่นี้ เหมาะกับการทำธุรกิจและอยู่อาศัยเป็นอย่างมากครับ ที่สำคัญนะครับ ภายในรัศมี สอง กิโลเมตร ก็อยู่ใกล้สำนักงานที่ดินสันทราย ปั๊มปตท ปั๊มเชล โชว์รูมโตโยต้า โตโยต้าชัวร์ โชว์รูมฮอนด้า และที่สำคัญใกล้มอแม่โจ้นะครับ มีทั้งหมด สาม ห้องนอน สอง ห้องน้ำ หนึ่ง ห้องรับแขก หนึ่ง โซนครัวและโซนซักล้างนะครับ สอง โซนห้องนั่งเล่นนะครับ สำหรับเรานะครับ เรามีความเชื่อว่าทุกอาชีพเนี่ย เป็นอาชีพของการขาย ขายทั้งทรัพย์สิน ขายทั้งไอเดีย ขายทั้งแรงงาน เราจึงเริ่มต้นด้วยการรีวิว ขายอสังหาริมทรัพย์ของญาติ ของเพื่อนสนิท ของคนรู้จัก และเราสามารถปิดการขายได้ ดังนั้นหากใครสนใจที่จะให้เรารีวิว ทั้งอสังหาริมทรัพย์และอสังหาริมทรัพย์ติดต่อเรามาทางเบอร์ โทรศัพท์ที่ปรากฏนี้ ขอบคุณสำหรับการรับชมนะครับ เราจะรีวิว ทั้งสังหาและอสังหาริมทรัพย์ต่อไป โปรดติดตามนะครับ